เวลาเรานั่งสมาธินี้ ถ้าเกิดนิวรณ์มาครอบแล้วเกิดหลับไปเลย เราจะได้บุญไหม หรือเวลาเรานั่งฟังธรรมนี้ แต่เราหลับ เราจะได้บุญไหม เอาเรื่องนั่งสมาธิ คนเรานี้เวลานั่งสมาธิไปนี่ พอจิตมันจะเริ่มสงบนะ มันจะมีนิวรณ์ นิวรณ์นี่มี5อย่างใหญ่ๆเลยนะ แต่อาการต่างๆของนิวรณ์นั้นมันมีมากมายนะ เช่นความง่วง เช่นความสงสัย ความวุ่นวาย มันจะเข้ามาแทรกความคิดจะเข้ามาแทรกหรือ ระยิบระยับตัวนี่มันเกิดจิตมันเบา มันสงบจิตเบาก็เกิดคันยิกยิกยักยักขึ้นมาบ้าง หรือเกิดนิมิตหมายขึ้นมา เกิดแสงสว่างโล่มาล่อตาเป็นนิมิตพวกนี้ เขาเรียกว่านิวรณ์เข้ามาครอบ แล้วเกิดเวทนาคือความเจ็บปวดเข้ามา มันจะเข้ามาแทรกกวนแล้ว แต่ถ้าจิตมันสงบเข้าไปมากๆ มันจะเห็นชอบ ส่วนมากจะชอบมีนิมิต แต่น้อยนักเพื่อคนจะเจอนิมิต แล้วก็หลงตาม เพราะถ้าหลงตามก็มันจะไม่เกิดความสงบ เป็นสมาธิ เป็นฌานมาได้ แต่ถ้าส่วนมากนั่งไปถ้าพอสงบเนี่ยมันจะอยากหลับ เห็นไหมคนขับรถเนี่ย ขับรถไปมันมีสติในการขับ เห็นไหม พอพากันหลับในเนี่ย คือสติมันเกิดความสงบมันเกิดโดยไม่รู้ตัว มันก็จะทำให้เกิดนิวรณ์เข้ามาครอบคือความง่วง พอเรานั่งสมาธิไปถ้าความง่วงเข้ามาครอบงำมันก็อยากจะหลับไป การนั่งสมาธิการภาวนานั่งสมาธินี้ จิตมันสงบบ้างนี่ แต่มันจะหลับ ได้บุญไหมได้นะ เพราะมันสงบอยู่บ้างอะ พอจิตมันเริ่มสงบปุ๊บ มันก็จะละกิเลสได้ชั่วคราว คือเหมือนหินทับหญ้าไว้ สงบแค่อึดใจเดียวมันก็ไม่มีกิเลสในจิตอยู่อึดใจหนึ่ง มันก็เป็นบุญมหาศาล เขาอย่างพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่า จิตสงบเป็นสมาธิ แค่อึดใจเดียว แค่ขณะจิตเดียวยังได้บุญมากกว่าการให้ทาน100 ครั้ง 1,000 ครั้ง100 ปี 1,000 ปีเลย เพราะจิตที่มันสงบมันปราศจากกิเลสชั่วครั้งชั่วคราวนั้นได้ แต่ถ้าเราให้ทาน100 ครั้ง 1,000 ครั้ง100 ปี 1,000 ชาติ จิตมันยังมีกิเลสคลองอยู่ มันยังมีความอยากความโลภความโกรธความหลงอยู่ มันก็เลยได้น้อย ทำมากก็ได้น้อย ทำมากมันได้น้อย น้อยกว่าการนั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิไปจิตสงบแค่แป๊บเดียวนี่ คือว่าแค่งูแลบลิ้น มันเกิดบุญมหาศาลมาก เพราะว่ามันละกิเลสได้ชั่วครั้งชั่วคราวในกันนะ จิตไม่เกิดกิเลส ไม่มีความโลภความโกรธความหลงความรักความชังใดๆในจิตนั้นเลย ในช่วงนั้น ถึงจะมันจะละไม่ได้เด็ดขาดด้วยสติปัญญาที่ถอดถอนอุปทานออกได้นั้น แต่อันนี้มันเป็นละชั่วครั้งชั่วคราว พอจิตมันหายจากมันออกจากความสงบ มันอาจจะเกิดความโลภความหลง เช่นมันหลงว่าโอ้กูสุขเนาะอยู่ในความสงบมันหลง กูอยากได้อย่างนี้อีกนะเนี่ยมันเป็นความหลง หลงในความสงบ มันก็เกิดกิเลส แต่ขณะที่มันสงบนั้นมันเกิดความสงบนิ่ง ก็เกิดบุญมหาศาล แต่ถ้าสงบนิ่งไปมันไม่ผ่านนิวรณ์ความง่วงมันหลับไป มันก็เกิดบุญ เกิดบุญมากด้วย มากกว่าให้ทาน100 เท่า 1,000 เท่า แต่ถ้ามันหลับไป มันไม่พยายามข้ามนิวรณ์ไป มันก็ไม่เกิดสมาธิตั้งมั่น สมาธิไม่ตั้งมั่น จิตไม่เป็นหนึ่งเดียวกับสติ มันปุ๊บมันหลับไปขาดไป มันไม่เกิดสติปัญญา มันจะไม่เกิดตัวรู้หรือผู้รู้ขึ้นมา คือมันไม่เกิดสติปัญญาเกิดตัวรู้ผู้รู้ขึ้นมาแค่นั้นเอง ที่จะไปรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมตามความเป็นจริงได้แค่นั้นเอง แต่มันได้บุญ นี่บางคนเข้าใจว่าถ้างั้นเราไม่ให้ทาน เราก็ไม่ต้องทำทานทำบุญทำทานแล้ว เรานั่งสมาธิให้จิตสงบมันก็จะเป็นบุญแล้วก็ดีจริงนะ แต่ถ้าเราปฏิบัตินั่งสมาธิปฏิบัติภาวนา ให้จิตสงบเอาเป็นบุญ ที่ว่าการภาวนาการที่จะได้บุญที่ดีที่สุดได้เร็วที่สุดไม่ต้องลงทุนก็คือการนั่งสมาธิภาวนา เราไม่ต้องให้ทานเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ให้ทาน เราไม่ทำบุญให้ทานเลย เราเอาบุญทางสมาธิอย่างเดียว อย่างนี้ เกิดเรายังไม่หลุดพ้นเข้าพระนิพพาน ยังเวียนว่ายในเกิดตายเกิดอยู่ อาจจะยังมีภพชาติเหลืออยู่ เกิดชาติใหม่มา เราอาจจะไม่มีโภคทรัพย์ คือไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่จะใช้ เราอาจจะยากจน อาจจะยากจนข้นแค้น เพราะเราไม่เคยให้ทานมานั่นเอง แต่ถ้าไม่เคยให้ทานมาแล้วเนี่ย พอมาเกิดปุ๊บมันไม่มีโภคทรัพย์ที่จะมาใช้ จะยากจน ก็เพราะบุญที่เรานั่งสมาธิจึงทำให้มันเกิด เกิดแต่ยากจนเพราะไม่เคยให้ทาน พอมันจนจนเนี่ยมันก็ดีนะ ถ้ามันจนแล้ว มันก็อยาก เพราะมันถ้ามันมีบุญเก่าเคยนั่งสมาธิมา คือ มันจะมาต่อยอด พอมันมาต่อยอดแล้ว พอ มันสิ้นหนทางอยู่ทางโลกก็มีแต่ความทุกข์ยากลำบากมาบวชปฏิบัติธรรมดีกว่า มันก็จะได้มาบวชง่ายหน่อย แต่ข้อสำคัญนะสิ ถ้าเกิดบุญบารมีไม่พอ พอมันทุกข์มากๆ มันไม่ค่อยคิดดอกคนที่จะอยากมาปฏิบัติภาวนา เห็นไหมพระพุทธองค์นั้นบอกว่า ถ้าทุกข์มากๆ มันไม่อยากปฏิบัตินะ สุขมากๆ มันก็ไม่อยากปฏิบัติหรอก ให้มันพอดีพอดีคือมีทั้งทุกข์ทั้งสุขเนี่ย เห็นไหมพุทธเจ้าว่า มาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย พุทธเจ้ามันก็มาตรัสรู้ที่โลกมนุษย์นี่ เพราะว่ามันพอดี คือมันมีทั้งทุกข์ทั้งสุข บนสวรรค์ทำไมไม่ไปตรัสรู้ เพราะมันมีสุขเกินไป มันจะมองไม่เห็นธรรม ทุกข์เกินไปมันก็ไม่สนใจธรรม อย่างเช่นพวกสัตว์นรก หรือมนุษย์ที่ทุกข์เกินไปมันไม่สนใจธรรมหรอก มันจะน้อยใจ ท้อใจ ตัดพ้อต่อว่ากรรม แล้วจะไม่ศึกษาให้เข้าใจกรรมนี้ มันจะเป็นไปซะอย่างนั้นนะ นี่ยังว่า บุญมันเกิดได้จริง ได้มาก ถ้านั่งสมาธิแม้หลับ แต่มันไม่เกิดสติและปัญญา แต่ถ้าจะเอาบุญทางสมาธิอย่างเดียว ไม่ให้ทาน เราก็จะลำบากถ้ามีภพชาติต่อไปอยู่ มันจะทำให้เรายากจน ไม่มีโภคทรัพย์ ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง หรือก็นั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ มันได้บุญ ศีลก็ไม่ต้องรักษา แต่หารู้ไหมว่า ไม่ว่าทานมันก็จะเป็นกำลังส่งให้เกิดสมาธิ คือเกิดสติและสมาธิ มันจะเป็นกำลังซึ่งกันและกัน ศีลก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นกำลังซึ่งกันและกัน ทำให้จิตของเรานั้น มันนิ่ง มันสงบง่าย แล้วก็ถ้าคนเราไม่มีศีลนี่ เกิดมาชาติต่อไป ไม่แน่นะ อาจจะไปเป็นพิกลพิการ รูปไม่สวย เป็นคนขี้เหร่ก็ได้ เพราะมันไม่มีศีลอย่างนี้ แต่ที่แน่ๆแล้วมันจะเกิดด้วยกรรมจากที่เราทำเนี่ยไม่ให้ทานไม่รักษาศีลก็เกิดมารูปสวยไม่งาม จะสวยงามไม่สวยไม่งามก็ขึ้นอยู่กับศีลกับบุญกับทานที่เรา กระทำกันนะจากกรรมทั้งนั้นแหละ แต่ให้เข้าใจถึงว่าจะทานก็ดีศีลก็ดี เป็นการสร้างกรรมคือเป็นการวิวัฒนากรรม ทำให้จิตของเรามันเกิดกำลัง กำลังนั้นจะส่งให้ เกิดสติสมาธิ สู่ปัญญา ให้เห็นแจ้งได้ง่ายให้สงบและเห็นแจ้งได้ง่ายนั่นเอง นั่นแหละเอามาทีนี้ก็มาพูดเรื่องของ ฟังธรรมแล้วหลับ ได้บุญไหม คนเราพอเราไปฟังธรรมจิตมันจะสงบมันก็จะหลับเหมือนกับนั่งสมาธินี่แหละ พอฟังไปถึงจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะ พอ มันจิตมันน้อมอยู่กับการฟังธรรมแม้ไม่รู้เรื่องจิตน้อมอยู่กับการฟังธรรม มันเคลิ้มหลับได้นะ อย่างหลวงปู่หลวงตา ที่เป็นผู้รู้ท่านพูดว่า บางคนเราฟังธรรมไปนั้นมันจะทำให้เกิดสมาธิได้ ขอให้เราฟังบางคนใช่ไหม นั่งสมาธิไปไม่สงบก็เปิดธรรมะมีวิทยุเปิดธรรมะหลวงปู่หลวงตา ฟังไปก็จิตน้อมตามเสียงนั้นไปก็เกิดเข้าสู่สมาธิได้คือน้อมไปตามเสียงธรรมนั้น เกิดสมาธิได้ คนฟังธรรมไม่รู้เรื่องเราฟังไปเถิดจะรู้เรื่องไม่รู้เราฟังธรรมแต่มันมีสองอย่างได้ฟังธรรมแบบไม่รู้เรื่องแต่มันจะทำให้เกิดสมาธิคือน้อมจิตตามถึงไม่เข้าใจแต่น้อม จิตให้เป็นอารมณ์หนึ่งเดียวคืออารมณ์แห่งเสียงก็เกิดความสงบได้ ถ้าบางคนพอมีสติปัญญากันก็น้อมฟังธรรมแล้วก็พิจารณาให้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงขึ้นมาได้ก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้ นั่นนะนี่การฟังธรรมก็ทำให้เกิดความสงบได้ให้เกิดสติปัญญาได้ ถ้ากำลังสติปัญญาเพียงพอมันก็เกิดสติปัญญา แต่ถ้าฟังธรรมไปแล้วมัน หลับ ฟังไปฟังไปก็หลับ จะได้บุญไหมได้ จิตที่ฟังธรรมไปไม่แต่บางคนว่ามันไม่ได้นอนมาฟังธรรมมันเลยหลับ แค่มานั่ง ทำนั่งได้ความเคารพเวลาพระท่านเทศน์แม้จะหลับมันก็เป็นบุญแล้ว แต่ถ้ามานั่งแบบไม่ง่วงไม่คือเช่นว่าที่พูดเมื่อกี้บอกว่า คนนี้ไม่ได้นอนมา 2-3 วันทำงานหนัก แต่พอเห็นพระท่านเทศน์ก็อยากมานั่ง แต่มันก็หลับเลยพอมันเพลียมันง่วง แค่มาอยากมานั่งมันก็เป็นบุญเมื่อมานั่งแล้วยิ่งเป็นบุญไปใหญ่ หลับก็ยังได้บุญ แต่ถ้าคนนั้นร่างกายสมบูรณ์ไม่เพลียไม่อะไร มานั่งฟังธรรมจิตสงบไปตามเสียงแล้วก็หลับ มันก็เป็นบุญแต่ไม่เกิดสติปัญญาแค่นั้นเอง มันก็คล้ายๆกันกับ การนั่งสมาธิแล้วหลับ มันก็ได้บุญ แต่มันไม่เกิดสติปัญญาเพราะมันหลับมันจะไม่รู้เรื่องมันขาดสติไป แค่นั้นเอง ยังว่าขอให้เข้าใจในลักษณะนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า นั่งฟังธรรมมันหลับ หลับ นั่งฟังธรรมก็ยังได้บุญถึงจะหลับก็ยังได้บุญ งั้นเราก็ไปนั่งฟังธรรมหลับก็ช่างมันเถอะอย่างนี้ ก็ไม่เอานะอย่างนั้นนะ เราต้องรู้จักฝึกสติของเรา ทำสติของเราให้มันมีกำลัง ให้มันมีกำลัง ที่ทำไมที่ปู่พูดว่าให้มันมีกำลังคือว่าทำให้มันมีสติถ้าว่ามีสติแต่ก่อนมันไม่มีนี่มันมีแต่กับสติมันไม่มีกำลัง เราทำสติให้มันมีกำลังเวลานั่งฟังเราทำจิตให้มันระลึก ให้มันมีความรู้สึกมากๆฟังไปถึงจะไม่เข้าใจก็ฟังน้อมตามเสียงไปมันก็จะเกิดสมาธิมันก็จะผ่านความหลับคือนิวรณ์ไปได้ก็เกิดสงบเป็นสมาธิเป็นฌานได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่ามันจะหลับก็ปล่อยให้มันหลับ มันก็ได้บุญอยู่แล้วจะเอาแค่บุญนั่นเหรอจะไม่เอาสติปัญญาเลย มันก็ต้อง เพิ่มกำลังของสติทำความรู้สึกตัวให้มากๆขึ้นแล้วฟังไป พอมันเกิดสมาธิตั้งมั่นเกิดฌานขึ้นมามันจะมีกำลัง มากๆที่จะพิจารณาธรรมมันจะเข้าใจธรรมในอนาคตต่อไปได้หรือในปัจจุบันสู่อนาคตได้ ถ้ากำลังสมาธิคือจิตมันตั้งมั่น เป็นหนึ่งเดียวในปัจจุบัน มันจะค่อยๆฟังไปแล้วเอามาพิจารณาแล้วค่อยเข้าใจมันไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าพอไปนั่งแล้วมันได้บุญแล้วค่อยหลับแล้วจะเอาแต่บุญนั่งสมาธิเอาแต่บุญอยู่นั่นมันก็ไม่ใช่ เนี่ย ดังนั้นแล้วจะนั่งฟังธรรม แล้วปล่อยให้หลับเลยมันก็ไม่ดี นั่งสมาธิปล่อยให้หลับเลยมันก็ไม่ดีจะเอาแต่บุญไม่ได้ ต้องมันเพิ่มกำลังของสติขึ้นมากำลังของสติมากขนาดไหนมันก็จะเกิดกำลังแห่งปัญญาขึ้นมามากขนาดนั้นตามส่วน แล้วมันก็จะไปเข้าใจ พอมีกำลังสติปัญญามากมันจะพิจารณาธรรมจะเข้าใจในสัจธรรมตามความเป็นจริงไม่ว่าเรื่องของกายหรือเรื่องของจิตนั้นขึ้นมาได้ขนาดนี้ อ่ะหวังว่าคงพอเข้าใจ ขอเจริญในธรรม